สวัสดีครับ เกษตรสวนพริกไม้แล้วครับผม มื้อนี้ก็วันพ่อแห่งชาตินะครับ สิพามาอัปเดตสวนบักพริก ล่าสุดครับ วันนี้ก็จะเป็นครบ 90 มื้อเลยครับ หลังจากปลูกมาได้ 90 มื้อ อันนี้จะเป็นฝั่งที่ผมเก็บเขียวพริกงามออกไปเมื่อวันที่ 30 ตุลาครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มสุกแดงๆแล้วครับ นี่ครับ ครับ เริ่มสุกครับ ใบดกปกหน่วยครับผม น่าสิได้อยู่ดอกมั่งจักสาวคิดว่า ข้างก่อนเก็บไปได้ 50 กว่าโลครับผม 50 กว่าโล รอบนี้น่าสิได้นั่นอยู่ครับ นี่ครับ ลูกหนึ่งแดงอยู่ครับ นี่ครับ คิดว่าเดือนธันวานี่น่าจะกุ้มแล้วครับผม สิสุกหลายอยู่ดอก หลังจากนี่ครับ ครับ ลูกมันแห้งๆหลายเลย ออกมา ฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งที่ผมเก็บเขียวออกไปสองรอบครับผม รอบหลังนี่จะเก็บออกไปประมาณเกือบ 900 โลครับ ฝั่งนี้ครับผม นี่ครับ ลูกก็เป็นเขียวๆอยู่ครับ หลายเติบอยู่ครับผม เนาะ ฝั่งที่ว่าเก็บเขียวออกลูกก็จะประมาณนี้ อัมพวาพัดเด้อครับ นี่ครับ อัมพวาพัด แล้วก็จะมีสปีดฮอตผสมด้วย ช่วงนี้ก็เร่งปุ๋ยเกล็ดเร่งบำรุงลูกครับผม ให้มันโต นี่ก็เริ่มแก่แล้วครับ คิดว่าประมาณเดือนธันวานี่น่าจะได้เริ่มเก็บอีกแล้วครับ ตัวนี้ครับผม คันแม่นเก็บแดง คันเขียวเป็นราคาก็สามารถเก็บเขียวได้ครับผม เพราะว่าลูกโตหลายเติบแล้วครับ นี่ครับ ลูกหลาย พร้อมที่จะเก็บอยู่ครับ เขียวก็แดงก็มีครับ อันที่หลงเก็บไปหมดครับผม ยังมีเป็นแดงๆอยู่ครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับ นี่นะครับ เก็บแดง มื้ออื่นครับ วันศุกร์ที่ 6 ธันวานี่ครับ ที่เก็บพริกแดงครับผม นี่ครับ ทีมงานเก็บก็เตรียมพร้อมได้เลยครับ มื้ออื่น ลูกก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ สวยอยู่ครับ ครับ เทียบกับนิ้วก้อยเลยครับพี่ อ๋อ เกือบๆที่ซ้ำกันอยู่ตัว ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ อัมพวาพัดครับผม อัมพวาพัด เพิ่งจะมาปลูกเป็นปีแรกครับผม เมื่อก่อนนี่ก็ปลูกอัมพวานะครับ แต่ว่าไม่ใช่อัมพวาพัด ปีก่อนนี่ปลูกเพอร์เฟกต์ครับผม ปีนี้มาเป็นอัมพวาพัด นี่ครับลูก แดงครับ 90 มื้อครับผม 90 มื้อพอดีครับ ปลูกวันที่ 5 กันยานี่ก็ 5 ธันวาพู้นน่ะลูก โอ้ สุดยอดเลยครับผม อัมพวาพัด ปีที่แล้วเขาปลูกกันเขาว่าลูกใหญ่ลูกดกครับผม ผมก็เลยให้เฒ่าแก่เพิ่นเอามาให้ลองดูครับ นี่ครับ อัมพวาพัด ซ่อน เสือซ่อนเล็บครับผม นู่นนะครับ แนมไปมันก็จะมีใบบังอยู่ครับ ช่วงนี้ยัง เพราะว่ามันเป็นบักพริกงามเนาะ แนมบ่นั่นครับ คำนวณยากว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าผมว่า 20 ถุงน่าจะมีอยู่ครับ ครับ ลูกเป็นแดงๆอยู่ครับ ครับ ใส่กับนิ้วมือเนาะ ก็ถือว่าลูกใหญ่ครับผม สุกหลายแล้วครับนี่ครับ หลังจากถูกปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยอันฮอร์โมนเร่งสีเร่งนี่ไปก็โอเคครับ แดงหลายครับผม ครับ เป็นงามๆ โอ้ ครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ที่มาติดตามช่องเกษตรสวนพริกของผม ก็ขอบคุณหลายๆครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ